แท้จริงมีลูกสามคนก่อนมาเจอ ‘อ้น ศรีพรรณ เปิดภาพอดีตภรรยา ‘เอ อนันต์ ที่แท้เป็นอดีตดาราดังครึ่งไทยอเมริกัน จะพาไปดูชีวิตของ ‘เอ อนันต์ บุนนาค นักแสดงชาวไทยอเมริกัน บุคลิกทะเล้น มีผลงานเพลงป๊อปโด่งดังอย่างอัลบั้ม ขออภัยในความไม่สะดวก และอนันต์เสนอหน้า ในสังกัดของ อาร์เอส ละครโทรทัศน์ชุด ความรักของคุณฉุย และมนต์รักลูกทุ่งทางช่องเจ็ดสี หลังจากนั้นก็มีผลงานเพลงลูกทุ่ง มีผลงานแสดงละครเรื่อง สงครามข้างเตา ละครแก๊งสืบศูนย์เจ็ด และมีผลงานภาพยนตร์หลายเรื่อง ซึ่งในชีวิตส่วนตัว เอ อนันต์เคยแต่งงานกับแทมมี่แอนชูศรี สาวลูกครึ่งไทยอเมริกัน มีลูกด้วยกันสามคนโดยทั้งคู่ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันนานถึง สิบหก ปี ก่อนจะเลิกลากันไป และทางด้านแทมมี่แอนชูศรีก็หายไปจากวงการบันเทิง โดยไม่ได้ยินข่าวคราวของเธอและลูกอีกเลย สำหรับทั้งคู่ก็พบรักกันมา สอง ปี โดยขณะนั้นฝ่ายหญิงมีอายุเพียง สิบหก ปีเศษ ก่อนที่จะมาครองรักและมีลูกด้วยกัน สามคน คือเด็กชายกบินบุญนาค หรือน้องแก๊ปอายุ สิบหก ปี เด็กหญิงกรกฎบุญนาค หรือน้องกะทิอายุ สิบเอ็ด ปี และเด็กหญิงกนิกาบุญนาค หรือน้องกระแตอายุ เก้า ขวบ แต่ภายหลังทั้งคู่ก็ตัดสินใจเลิกลากันไป แต่ฝ่ายชายก็ยังเข้าออกที่บ้านเพื่อไม่ให้ลูกรู้ตลอด สาม ปีหลังจากที่เลิกกัน ทั้งนี้ทางด้านแทมมี่แอนชูศรีเข้าวงการบันเทิงด้วยการถ่ายโฆษณาและเคยแสดงผลงานภาพยนตร์ โดยรับบทนางเอกในเรื่อง มันโผล่ขึ้นมาหยอก คู่กับพระเอกหนุ่มบดินทร์ดุก ของผู้กำกับประยูรวงศ์ชื่นทำให้มารู้จักกับเอ อนันต์ เนื่องจากเอ อนันต์ไปเป็นล่ามให้กับแทมมี่ในกองถ่ายเนื่องจากฝ่ายหญิงยังพูดไทยไม่ชัด จากนั้นทั้งคู่ก็บ่มรักกันมา สอง ปี ในระหว่างที่ฝ่ายหญิงอายุ สิบเจ็ด ปี และก็มีน้องทำให้ฝ่ายหญิงอำลาจากวงการไปเป็นแม่บ้าน และเลิกลากันไปในที่สุด จนกระทั่งปัจจุบันใช้ชีวิตคู่โดยสมรสกับนักแสดงและพิธีกรสาว อ้น ศรีพรรณชื่นชมบูรณ์ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ทั้งคู่ใช้ชีวิตด้วยกันจนถึงปัจจุบัน โดยไม่มีลูกด้วยกัน ผ่านไปเร็วเหลือเกิน อ้น ศรีพรรณย้อนภาพหวานงานแต่งฉลองครบรอบ สิบสี่ ปี เอ อนันต์ลั่นฝ่าฟันมาทุกเรื่องราว แต่ยังเป็นทีมเดียวกันเสมอ ถือเป็นคู่รักที่หวานไม่เก่ง แต่เรื่องความคืนเคงยกให้เป็นอันดับต้นๆ สำหรับคู่ของพิธีกรสาว อ้น ศรีพรรณ กับอดีตนักร้องดัง เอ อนันต์บุญนาค ที่มักจะมีโมเมนต์ฮาฮาบ่มน่ารักมาให้แฟนๆได้อมยิ้มอยู่เสมอ พิธีกรสาวอ้น ศรีพรรณ ย้อนภาพหวานวันแต่งงานกับเอ อนันต์ เนื่องในวาระครบรอบ สิบสี่ ปี เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบ พร้อมระบุข้อความซึ้งกินใจว่า ยี่สิบแปด เดือนสี่ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ผ่านไปเร็วพรวดพราด ฝ่าฟันกันมาทุกหัวข้อ เราชนะใครไหม ไม่เคยนับแต้ม สนใจแต่ว่าเรายังเป็นทีมเดียวกันเสมอ ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาแสดงความยินดีกับทั้งคู่เป็นจำนวนมาก เรียกว่าเป็นแคปชั่นสั้นๆเรียบง่ายชัดเจน โดยมีแฟนๆคอมเมนต์อวยพรและแสดงความยินดี